รายงานผลการดำเนินงานห้องสมุดประชาชนอำเภอชื่นชมประจำเดือนตุลาคม 2568 มีการดำเนินการตามแผนขับเคลื่อนงานการเรียนรู้ตลอดชีวิตดังนี้ 1. โครงการพัฒนาบุคลากรในการจัดทำสื่อส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ 2. ส่งเสริมผู้รับบริการให้สามารถใช้สื่อนวัตกรรมในการเรียนรู้ ทำป้ายประชาสัมพันธ์กิจกรรมสกรอาสาพาใช้แอปพลิเคชัน บรรณารักษ์ห้องสมุดพร้อมด้วยคณะครูร่วมจัดกิจกรรมอาสาพาใช้แอปพลิเคชันนำนักศึกษามาใช้สื่อออนไลน์ที่ห้องสมุดลงพื้นที่ชุมชนและประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อออนไลน์ 3. ประชาชนเข้ามาศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของอำเภอณมุมภูมิถิ่นที่ห้องสมุด งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย วันที่ 6 ตุลาคม 2568 จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ภายในห้องสมุด บ้านหลังเรียน กิจกรรมพี่พาน้องอ่านกิจกรรมสร้างเสริมศักยภาพเด็กและเยาวชนบริการยืมคืนหนังสือและบริการแนะนำหนังสือน่าอ่านณห้องสมุดประชาชนอำเภอชื่นชมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอชื่นชม วันที่ 7 ตุลาคม 2568 เข้าร่วมการประชุมประจำเดือนตุลาคม 2568 ประชุมหารือข้อราชการตามระเบียบวาระการประชุมประจำเดือนตุลาคม 2568 โดยมีนางระดาชัยผาด ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอชื่นชมเป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมอำเภอชื่นชมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอชื่นชม วันที่ 13 ตุลาคม 2568 เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตร พิธีถวายพวงมาลากล่าวคำน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และถวายบังคมพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร วันนวมินทรมหาราช ณ วัดชัยศรีบ้านหนองว่า และห้องประชุมโรงเรียนชื่นชมพิทยาคาร อำเภอชื่นชม จังหวัดมหาสารคาม วันที่ 23 ตุลาคม 2568 เข้าร่วมกิจกรรมน้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวณบริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 หน้าอาคารที่ว่าการอำเภอชื่นชม วันที่ 27 ตุลาคม 2568 เข้าร่วมจัดเตรียมกิจกรรมทำโบสีดำเพื่อให้ความรู้แก่บุคลากร เพื่อจัดกิจกรรมการสอนทำโบสีดำแก่ประชาชน เพื่อแสดงความอาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอชื่นชม วันที่ 28 ตุลาคม 2568 ร่วมเป็นวิทยากรโครงการโรงเรียนผู้สูงอายุในการสอนทำโบสีดำเพื่อแสดงความอาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณศาลาอเนกประสงค์บ้านลำดวนหมู่ที่ 9 ตำบลชื่นชม อำเภอชื่นชม จังหวัดมหาสารคาม วันที่ 28 ตุลาคม 2568 ร่วมถวายความอาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณห้องสมุดประชาชน อำเภอชื่นชมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอชื่นชม